ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะถักแขนเสื้อต่อจากคลิปที่ 1 คลิปที่ 1 เราถักถึงตรงที่เป็นรักแร้นะคะ คลิปนี้เราจะลดตรงใต้ท้องแขน เพื่อให้เหลือจำนวนห่วงตรงปลายแขนเท่าที่เราต้องการ ดูวิธีคำนวณดูรายละเอียดในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF174 EP นี้นะคะจะเป็น EP 9 เสื้อคลุมกันหนาวนิตติ้งผ่าหน้าคอแหลมนะคะ เราจะมาถักแขนเสื้อเป็นคลิปที่ 2 นะคะ คลิปแรกเราถักแขนเสื้อในตัว แล้วก็กินห่วงข้างขวา กินห่วงข้างซ้าย วนลงมาจนมาถึงตรงนี้นะคะ ที่เราทำตำแหน่งไว้ อันนี้เป็นจุดกึ่งกลางรักแร้นะคะ แล้วก็นับมาข้างขวา5ห่วง ข้างซ้าย5ห่วงตรงนี้นะ เราปลด marker ตรงนี้ออก นับจำนวนห่วงรวมตรงนี้มันจะมีทั้งหมด10ห่วง ต่อไปเราจะย้ายห่วงนะคะ โดยไม่ถักนะ ย้ายห่วงออกจากตัวเคเบิลเส้นเล็กนี่ค่ะ ย้ายห่วงกลับเข้ามาในตัวไม้นิดอันใหญ่ ย้ายธรรมดา ย้ายธรรมดาเลยนะคะ ถ้าห่วงมันบิด เราก็ปรับห่วงนะคะ ย้ายออกมาจากไม้นิดอันเล็ก เข้ามาไว้ในไม้นิดอันใหญ่เรา เราจะใช้5มิลในการถักนะ ตอนนี้เราถอดเคเบิลเส้นเล็กแล้วนะคะ ต่อไปนะ ลายที่เราจะถักเนี่ย ถ้าเราถักพลิกกลับไปมา มันจะเป็นลายนี้ พลิกกลับไปมาลายด้าน knit ก็ถัก knit ลายด้าน purl ก็ถัก knit ด้านผิดถัก knit ด้านถูกถัก knit เป็นแบบนี้ แต่ต่อไปนะคะ เราจะถักวนวงกลม เพราะฉะนั้นถ้าถักวนวงกลมเนี่ย ลายมันจะถักไม่เหมือนการถักพลิกไปมา หนึ่งแถวมันจะต้องถัก knit อีกหนึ่งแถวมันจะต้องถัก purl แล้วลายจะเป็นแบบนี้ เราจะเอาจุดที่เชื่อมต่อของลายนะคะ เอาไปซ่อนไว้ ตรงใกล้ๆกับจุดลายเปียค่ะ ตรงนี้เลื่อนมา ต่อไปเลื่อนห่วงเหมือนเดิม เราจะลูปสองข้างนะคะ เนี่ยนะ ลูปข้างขวา ลูปข้างซ้าย ย้ายห่วงเราก็ย้ายแบบนี้ ย้ายห่วงยังไม่ต้องถักนะคะ ไหมตรงนี้เราตัดเลย ตัดแล้วก็ใช้เข็มปัก cross stitch เก็บซ่อน เราจะไปต่อไหมใหม่ ทำแบบนี้เราจะให้ไอ้จุดที่มันเชื่อมต่อไปซ่อนไว้ค่ะ ไปซ่อนตรงใกล้ๆกับลายเปีย ถ้าเราเอามาอยู่ตรงรักแร้นะ จุดเชื่อมต่อของลาย มันจะเกยกันแบบนี้ เนี่ยมันจะเกยกันแบบนี้ แบบนี้ แต่ถ้าเราเอาไปซ่อนไว้ตรงลายเปียลายมันจะชนกันแบบนี้ ลายชนกันถึงจะสวยนะคะ ย้ายห่วงมา แขนเสื้อเป็นชิ้นงาน2ชิ้นที่ต้องถักหน้าตาเหมือนกันทั้งคู่นะ แล้วก็ สิ่งที่จะต้องระวังนะคะ ลายจะต้องเหมือนกันจำนวนห่วงต้องเท่ากัน และเป็นชิ้นงานที่เวลาถักต้องใช้เวลา อันนี้เราลูปคืนมานะคะ ลูปคืนก็ดึงออกแบบนี้ ย้ายห่วง เดี๋ยวเราจะเริ่มถักจากตรง นี้ ตรง marker สีเหลืองเนี่ยค่ะ เวลาถักมันจะถักวนแบบนี้นะ เราย้าย marker สีเหลือง ต่อไหมเข้าไปนะคะ ต่อไหมเสร็จแล้วเราก็จะซ่อนปลาย ตรงไหนที่มันมีปมอย่างนี้เราก็ตัดทิ้ง ถ้ามันไม่ยาวมากนะคะ ต่อไหม เราก็พับ แล้วก็ดึงขึ้นมา วิธีไม่ให้มันเลื่อนนะคะ ตรงนี้จับ2เส้นนะ แล้วถักนิด แล้วตรงนี้เศษมันเราค่อยไปเก็บ เดี๋ยวตอนที่ถักวนกลับมาเรารวบตัวนี้ซะนะ ให้มันเป็นเส้นเดียวนะคะ เราจะลูปสองข้าง ตอนลูปก็เฉลี่ยห่วงนะ ถ้ามันมาใกล้เกินไปแบบนี้ เราก็ลูปซะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวตอนที่เราเริ่มลดตรงรักแร้นะคะ เราก็จะต้องสลับ ลูป พยายามเกลี่ยห่วงให้มันเท่ากันทั้งข้างบนข้างล่างมันจะได้ถักได้เร็ว อันนี้เราก็ถัก ลายที่เป็น ลายเปียนะคะ เราจะถักด้านถูกเสมอ ไม่มีการพลิกกลับแล้วนะคะ ต่อไปมันจะเป็นการถักวนวงกลม ลายเปียก็ทุกๆ8แถวเหมือนเดิม ถัก บิดเปียตรงแถวที่8นะคะ ความหมายนะ พอมาถึงตรงนี้เราดูลายนะ ถ้าลายเป็นลักษณะนี้เห็นไหมคะ ข้างล่างมันเป็น purl ตรงนี้มันเป็น knit เพราะฉะนั้นแถวต่อไปเราจะต้องถัก purl เราดูลายด้วยนะคะ พี่เมย์เอาจุดที่มันเปลี่ยนลายเอามาซ่อนไว้ตรง ใกล้ๆกับเปีย แล้วมันจะไม่สะดุดตา ส่วนตรงรักแร้ใต้รักแร้เรานะคะ ตรง marker สีขาว เราก็จะเอาไว้ทำ ลดแขน เดี๋ยวมาดูวิธีลดแขนว่าเราจะต้องลดเท่าไหร่ ตอนนี้เราถักวนก่อนนะ ใช้เทคนิคการถัก magic loop พอเคเบิลนะคะ ตัวนี้นะ ห่วงมันหมด เราดึงนะคะ ดึงเส้นล่าง แล้วตรงนี้อย่าดึงบ่อย เพราะถ้าดึงบ่อยตรงนี้จะหลุด เราใช้วิธีจับแล้วดัน ดันให้หัวมันเข้าไป ส่วนตัวนี้ ที่เราตัด เราเก็บเลยนะคะ เก็บซ่อน ห่วงมันจะได้ไม่ยาน เก็บซ่อนเศษใช้เข็มเย็บไหมพรมอะค่ะ หรือเข็มปัก cross stitch ก็ได้ เราต้องล็อกไหมนะ ล็อก เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จิกมัน แล้วเราก็ซ่อน แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัด พอเราเอาตัวนี้ดันเข้าไปแล้วนะ สิ่งที่ต้องทำอันต่อไปก็คือ หมุน หมุนแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องหมุนทั้งตัวเสื้อ ปัดห่วงขึ้น แล้วดึง อันนี้ลูปข้างที่หนึ่ง ลูปข้างที่สองมันจะอยู่ขวามือ ลูปข้างที่หนึ่งอยู่ซ้ายมือ พาดไหม พาดไหมเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันห่าง ลายที่เราถักเป็นลายเพอนะ จำลายให้ดีนะ ลายเพอหนึ่งแถว ลายนิดหนึ่งแถว ส่วนตรงจุดที่มันจะรวบตรงจุดกลางตรงนี้ วิธีจำง่ายๆก็เราบิดเปียแถวไหน เราก็จะลดแขนแถวนั้นนะคะ ลดจำนวนเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้ให้เรานับจำนวนห่วงทั้งหมด ที่เราถักว่ามีจำนวนทั้งหมดกี่ห่วง แล้วเราต้องการปลายแขน ความกว้างเท่าไหร่ เราก็ใช้แรงมือเราในการคำนวณ ของพี่เมย์ต้องการให้มันเหลือแค่50ห่วงนะคะ50ห่วง ถ้าห่วงมันบิดเราก็กลับด้าน50ห่วง ถ้าวัดตรงตัวเนื้องานมันจะได้ประมาณ12เซน ถ้าเราใส่12คูณ2เป็น24นะ ถ้าเราใส่ขอบเข้าไป มันก็จะได้เป็น11คูณ11ก็คือครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็22หาร2นะคะ พี่เมย์ต้องการให้แขนมันอะ22เซน22เซนของพี่เมย์ก็ประมาณ50ห่วง ทีนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของตัวคุณเอง พอหมุนกลับมาตรงนี้เราก็เก็บ พยายามเก็บเศษให้หมดนะคะ เราจะได้ถักไปเรื่อยๆ แล้วก็ตอนที่ถักแขนเสร็จจะได้ไม่ต้องมาพะวงในเรื่องเศษไหม เพราะว่าบางทีเราถักเพลินนะคะ ใต้รักแร้ลืมเก็บ ถักเสร็จจนเป็นตัวแล้วนะคะ เอาไปใส่แล้วบางทียังไม่ได้เก็บเลยรักแร้ เก็บมันไปเลย แล้วเราก็จะถักวนมาถึงตรงลายเปีย ลายเปียเวลาเรานับนะคะ อันนี้นะ เวลานับนะ อันนี้เป็นที่1เห็นไหม1ไม่ใช่อันล่างนี้นะคะ อันนี้ที่แถวที่เราเริ่มบิด1 2 3 4 5เห็นไหมคะ6 7เราจะบิดทุกๆแถวที่เป็นแถวที่8มาดูวิธีคำนวณก่อนนะ ให้เรานับจำนวนห่วงทั้งหมดออกมาตรงนี้ว่าเราได้จำนวนทั้งหมดกี่ห่วงนะคะ พี่เมย์ได้68ห่วงนี่นะคะ วนรอบตัวนี้นะ68ทีนี้ตรงปลายแขนนะคะเราจะต้องการเท่าไหร่ ปลายแขนที่ต้องการนี้ไม่รวมกับตรง ที่เป็นลูกฟูกนะคะ ตรงนี้พี่เมย์ต้องการประมาณ24นะคะ24เซนเอาไปคูณกับแรงมือเรานะคะ มันก็จะประมาณ50ห่วง เราก็เอา68ลบ50เพราะฉะนั้นจำนวนห่วงที่จะต้องถูกลดหายไปก็คือ18ห่วง ลายที่เราจะใช้ลดนะคะ เราจะใช้ SL2 K1 Part Over นั่นก็คือทุกๆครั้งที่มีการลดห่วงมันจะหายไป2ห่วง เอา18หาร2เพราะฉะนั้นจะต้องลดตรงใต้ท้องแขนตรงนี้นะทั้งหมด9ครั้ง พี่เมย์จะลดทุกๆครั้งที่มันมีการบิดเปียนะคะ เวลาเราบิดเปียเราก็ลดไปเลย9ครั้ง แล้วหลังจากนั้นเราก็ถักตรงไป ความยาวของแขนเสื้อที่เราต้องการถักก็วัดจากหัวไหล่จนถึงความยาวตรงนี้ไม่รวมขอบ ขอบเราจะถัก5เซนนะคะ ความยาวจากตรงนี้ถ้าวัดรวมขอบ61ขอบ5เพราะฉะนั้นหัวไหล่จนถึงลายณจุดตรงนี้ก็คือ56เซนขึ้นอยู่กับขนาดที่คุณต้องการนะคะ ไม่จำเป็นต้องถักขนาดตามพี่เมย์นะคะ อันนี้พี่เมย์ถักตามขนาดที่เจ้าภาพเขาต้องการ เขาต้องการแขนยาวทั้งหมด61เซน ขอบ5เพราะฉะนั้นความยาวของแขนก็คือ56เซนค่ะทั้งสองข้าง แถวที่เรามีการบิดเปียนะคะ2 3 4 5 6 7แถวนี้เป็นแถวที่8เราเลื่อน marker พอเราเลื่อน marker เสร็จแล้วนะคะ ย้าย4ห่วง ไปไว้ด้านหลังบิดเปียเหมือนเดิมค่ะ ถัก knit 4เราจะย้ายตัวนี้กลับมาที่ไม้นิดนี้ก็ได้ หรือจะใช้ผ่านตัวงอก็ได้นะคะ ถ้าผ่านตัวงอ เราก็บิดอย่างนี้ ใช้ด้านยาว ผ่านตัวงอจะง่าย จะได้ไม่ต้องย้ายห่วงมาที่ไม้นิดค่ะ ใช้ตัวงอบิดเลย แล้วเราก็ย้าย4ห่วงนี้มาไว้ด้านหน้า ตรงนี้ต้องให้ชิดนะคะ พอชิดกันแล้วก็ดึง อันนี้ นี่4ตัว ถ้าจะย้ายคืนก็ย้ายแบบนี้ ออกทางด้านสั้นนะคะ ใส่เข้ามาแบบนี้ทีละห่วง แต่ถ้าจะบิดผ่านตัวงอ ก็ดันแบบนี้เลย ลายเปียนะคะ เวลาเราบิดนะ เราจะต้องมีตัวงอช่วยค่ะ แล้วก็จับห่วงประคองไหมให้ดี ตรงนี้อย่าให้มันห่างกันมากนะคะ ใช้มือบังคับไว้ก่อน แถวแรกเป็นแถวที่ต้องระวังที่สุด 3นะคะ ดันเอา 4ถอด marker แถวนี้เป็นแถวที่เราบิดเปีย แล้วก็เป็นแถวที่เราถัก knit วิธีดูว่าจะเป็น knit หรือเป็น purl ให้ดูลายแบบนี้ นะคะอันนี้มันเป็น purl เห็นไหม ถ้าลายมันเป็น purl แบบนี้ แถวต่อไปที่ถักต้องเป็นลาย knit แต่ถ้าลายมันเป็นแบบนี้ แถวต่อไปต้องเป็น purl อันนี้แถวนี้มันเป็น purl เห็นไหมคะ เราก็ต้องถักลาย knit knit หนึ่งแถว purl หนึ่งแถวนะ ลายถึงจะกลับออกมาเหมือนเดิมนะคะ มันจะกลับไปเป็นลายตัวเสื้อ ไม่ใช่การถัก purl ทั้งหมดนะ knit หนึ่งแถว purl หนึ่งแถวค่ะ ถัก purl หนึ่งแถวได้ไหม ได้ แต่ลายจะไม่เป็นแบบนี้นะ ลายมันติดกันเป็นปื้ดไปเลย ไม่สวยนะ ถ้าลาย purl อย่างเดียว นี่นะเราก็ดัน เราก็พลิก แล้วก็ดึงออกมา ลูปสองข้างเหมือนเดิม แล้วก็พาด เอานิ้วโป้งกดไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ถักไปประมาณสัก3 ถึง 4 แล้วเราค่อยปล่อยดูนิ้วโป้งพี่เมย์นะ แล้วเราค่อยปล่อยออกมาแบบนี้ ที่เราต้องกดเพราะว่าเราต้องการให้ตัวนี้มันชิด และเคเบิลที่จะใช้ในการถักเป็นเคเบิลแบบนี้จะดีกว่าแบบสปริงนะคะ ทีนี้มาดูตรงใต้รักแร้ ใต้รักแร้ห่วงนี้มันเป็นห่วงกลางนี่นะ ตัวนี้ห่วงกลาง จากห่วงกลางตัวนี้ มาด้านขวาหนึ่ง มาด้านซ้ายหนึ่ง เดี๋ยวเราจะรวบ3ห่วงตัวนี้ มันจะหายไป2ห่วงแล้วเหลือห่วงเดียว เราใส่ marker แบบนี้นะคะ ตัวนี้มันจะตรงกับหลักนี้พอดี นับไปข้างขวาหนึ่งแล้วค่อยใส่ marker เดี๋ยวจะย้าย marker ให้ดูนะ เราถักมาจนถึงตรง marker เอา marker ตัวนี้ออกก่อน ต่อไป SL2 SL2 ก็คือสลิป2ห่วง ลายที่จะใช้ถักลดตรงใต้ท้องแขนต้องเป็นลายที่แถวที่ถัก knit นะคะ SL2 K1 K1 ก็คือ knit นะคะ knit 1แล้วก็ part over แล้วเราก็ใส่ marker วิธีใส่ marker marker ตัวนี้ มันจะถูกย้ายขึ้นมากลัดตัวนี้ไว้ ให้รู้ว่าแถวนี้นะเป็นแถวที่เราลดใต้ท้อง แล้วเราก็ย้ายตัวนี้มา1 2ใส่ marker ย้ายห่วงคืนมา แบบนี้ ห่วงนี้เป็นห่วงที่ตรงกับ marker ที่เราลด มาด้านขวา1แล้วกลัดไว้ แล้วเราก็ถักวนไป ทุกๆแถวที่8ที่มีการบิดเปียเราจะลดใต้ท้องแขนเดี๋ยวมาลดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พอหมดห่วงเราก็ใช้ Magic Loop นะคะ knit 1แถว purl 1แถวเห็นไหมคะแถวนี้มันเป็นแถวที่เราถัก purl พอเราถัก purl ไปเสร็จแล้วแถวต่อไปเห็นไหมคุณคลี่ห่วงออกมาดูวิธีสังเกตแถวต่อไปจะต้องเป็นแถวที่เราถัก purl อันนี้แถวนี้เราถัก knit ดูจากตรงนี้นะ ถ้าแถวที่เราถักอยู่เป็นปมขึ้นมาแบบนี้เราจะต้องถัก knit ถ้าแถวต่อไปที่เราถักอยู่มันเป็นแบบนี้เราจะต้องถัก purl แถวที่เราบิดเปียนะคะ ก็คือทุกๆ8แถวความหมายทุกๆ8แถวก็คือบิดตรงแถวที่8นะทีนี้เรามาดูตรงที่เราใส่ marker ไว้ข้างหลัง นับจำนวนลอนตรงนี้ขึ้นมา1 2 3 4มันจะเป็นลอนที่4นะคะ ลอนที่4 1ลอนก็คือ2แถว และเป็นแถวที่จะต้องถัก knit นะคะถึงจะ รวบ ตรงกลางแขนได้เพื่อลดห่วง เราก็ถักมาจนมาถึง marker สีเหลืองเลยนะ วิธีลด ลายที่ใช้ลดนะคะจะเป็น SL2 K1 Part Over เอา marker ออกไปก่อน2ห่วง ห่วงตรงกลางนี้นะมันจะตรงกับ marker สีขาว3ห่วงนี้นะคะที่เราจะลด สลิป2ห่วง เลื่อน2ห่วงจากไม้ซ้ายมาไว้ไม้ขวา knit ห่วงที่3แล้วยก2ห่วงตรงนี้ ข้าม หลังจากนั้นเราก็จะใส่ marker วิธีใส่ marker เราก็ย้ายห่วงตรงนี้มา2ห่วง ใส่ marker แล้วย้ายห่วงคืน ตัว marker สีขาวก็เลื่อนขึ้นมา มันจะลดแบบนี้ไปเรื่อยๆ ลดไปเรื่อยๆ ทุกๆแถวที่8บิดเปีย จนจำนวนห่วงตรงนี้เหลือเท่าที่เราต้องการนะคะ พี่เมย์ต้องการให้มันเหลือแค่50ห่วง พอเราถักลดมาเรื่อยๆนะคะ ตำแหน่งที่มันลดเนี่ยมันจะอยู่ตรงใต้ท้องแขนพอดี marker สีขาวมันจะถูกเลื่อนขึ้นมาเห็นไหมคะ ตรงนี้ทั้งหมด ยุบไปแล้วทั้งหมดนะคะ9ครั้ง แนวมันจะเป็นแบบนี้พอดีเลย หลังจากที่ครบแล้วนะคะ อันนี้เป็นอันสุดท้ายที่เรารวบ เราก็จะถักลายวนวงกลม ลายที่เราเอาไปซ่อนไว้ตรงที่ <coughs> ด้านข้างตรงลายเปียค่ะ มันจะทำให้ลายตัวนี้มันต่อกันเห็นไหมคะ ทีนี้มาดูตรงด้านที่เป็นเปีย ด้านที่เป็นเปียเราก็ถักของเราไปเรื่อยๆ วัดความยาวของแขนนะคะ พี่เมย์จะวัดจากจุดที่เป็น marker เขียว ตรงหัวไหล่ตรงนี้ ยาวลงไป ตามจำนวนที่เราต้องการ แขนที่ต้องการถักนะคะ พี่เมย์ต้องการถักทั้งหมด56เซนนะคะ วัดจากตรงนี้ลงมา เวลาเราจะวัดเราไม่ต้องไปยืดนะคะทำแค่นี้ ให้มันอยู่เรียบๆแบบนี้ แล้ววัดออกมา เสื้อไหมพรมเวลาถักเสร็จแล้วไม่ต้องรีดนะ พอวัดได้56เสร็จแล้ว EP ต่อไปนะคะ จะเป็น EP รองสุดท้าย เราจะถักขอบแขนแล้วก็ tubular bind off ค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมดเลย จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าต้องการดูคลิปอย่างต่อเนื่อง ได้ดูคลิปใหม่ๆในคลังวิดีโอก่อนใครนะคะ พี่เมย์แนะนำสมัครสมาชิกช่องเมธินีแฮนด์เมดนะคะ เป็นการสนับสนุนพี่เมย์รายเดือนค่ะ เดือนละ50 บาทนะคะ ใต้คลิปวิดีโอคุณก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ